รอดแล้ว อันนี้เรารอดยัง รอดยังอะ ต้องปีนขึ้นต้นไม้เหรอ สรุปรอดยัง รอดยังอะสรุปเข้ามาฉันรอดยังอะ อ่ะอยู่เฉยๆแล้วกัน นักเรียนเจอไม่ตก เซมิตา ไม่ตกรถแล้วเราชนะด้วยเราจะอยู่จนถึงเกมสุดท้ายอ้าวจะ4 ทุ่มแล้วไม่เราจะต้องเป็นผู้ชนะใน Squid Game ก่อนเราถึงจะ <laughs> หยุดไลฟ์ <laughs> ชนะแล้วอันนี้คือเข้ารอบแล้วใช่ไหม อันนี้คือเข้ารอบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องปีนขึ้นต้นไม้ก่อน ไม่เป็นไรหรอกมั้งอ้าวเขาปีนขึ้นต้นไม้กันเหรอ อ้าว ติดอะ อ้าว สรุปต้องปีนขึ้นต้นไม้ไหม อันนี้เกมอะไรเนี่ยตื่นเต้นจัง แล้วต้องไปไหนอะประตูเหรอ เออเออออกไปออกไปออกไป อะ ไปไหนอะทุกคนหายไปไหนหมดอ้าอันเด อันเดอันเด อันเด 안녕하세요. 저는 유기, เอ้ยยูกาจัง입니다 เอ๊ะเราไปไหนกันต่ออะ Hey guys, I'm here. Short tomate. ไปไหนกันหมดอะ อันนี้เขาไปไหนกันอะ อ่ะอ่ะอ่ะเขาปีนขึ้นแล้วก็ขึ้นตาม เอ๊ะ เออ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  อันนี้เขาทำอะไร18อะ เขาทำอะไรกันอะ เอ้าตกอีกแล้วอ่ะขึ้นที่อื่นก็ได้ เขาทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะทุกคน ทุกคนมีใครบอกเราได้บ้างไหมว่าเขาทำอะไรกัน
ไม่ใช่ สมาธิ เออ
เขาทำอะไรกันนะทุกคน help Oh my god ให้ตีคนอื่นเหรอ ทำไมเราเพิ่งได้ไม้ล่ะเราต้องตีคนอื่นเหรอ ทำไมตายอ่ะ
2,500 ดาว
ขอบคุณสำหรับ500ดาวค่ะ
2,500
2,500 ดาว นะนี่ ไปเอาเงินมาจากไหนกันอะ ฮะ2,500 ดาวเหรอเป็นไปได้เหรอ สำหรับอะไรอย่างนี้ Return to lobby แป๊บนึงนะทุกคนอยู่กับอาจารย์ต้องไม่ตกรถ คลาสสิกคลาสสิก เฮ้
มึงกด refresh
ฮะ
refresh ข้างบน refresh เลยขวาไม่ใช่ขวากลาง
นานี้นานี้ แป๊บนึงนะ ระหว่างรอโหลดเราก็ ไปออที่ประตูก่อน วิ่งไล่จับแน่ๆขึ้นที่สูงไว้ก่อนโอเค ขึ้นไปที่สูงๆระวังโดนแปะอ๋อซ่อนแอบ ฮะ2,500 ดวง คุณ ขอบคุณนะคะยูกะจังต้องไปต่อในรอบนี้ให้ได้ค่ะเพื่อตอบแทน2,500นะคะ สู้ค่ะ <laughs> สู้ค่ะถ้ายูกะจังรอบนี้ไม่รอดยูกะจังจะไปซักผ้าต่อแล้วนะคะ เราจะได้เป็นอะไรได้เป็น player อ๋อโปโกอาโกจิโกซึมดาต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 า โอ้ยอย่าเบียดดิ โกจิเพียสมิดะ ไอ้บ้า โพโกอาโกจิพิกสมิดะ พิกสมิดะ ก็จีพีเอสมีดะ อยากลองโดนยิงจัง ว่าก็จีพีเอสมีดะ จีพีเอสมีดะ โอเคแล้วก็ แล้วใครคือ shooter คนนั้น เฮ้ยมีคนทำทรงผมเดียวกับยุกแกจังด้วย ยุกแกจังอยากขึ้นไปบนนั้น ยุกแกจังขึ้นไม่ไหวแล้ว ดูคนตายดีกว่า สู้ๆทุกคน อ้าวหมดแล้วเหรอ ต่อไปอ๋อซ่อนแอบใช่ไหม แล้วไงอะ โอเค อ่ะชิบหายแล้ว แอบในนี้แล้วกัน ตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แล้วเราต้องเอาไม้ไปไว้ไหนอะ เขาเริ่มยิงแล้วอะ หยุดหลบมุมแล้วกัน หลบมุมแล้วกัน
เช็คเอาได้
ฮะ
เช็คเอาได้ แต่ว่าไม่ได้หรอก
หลบมุมไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็นเราถ้าเราไม่ออกไปก็ไม่มีใครเห็นเรา
เช็ค
ใครอะ ล้มล้ม
ตี
ตีใครอะ
ตีไปเลย
หลบนี้แล้วกัน ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่
ตีคนอื่นอย่ามองเลย
ตียังไงอะ
กดคลิกคลิกคลิก
ตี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  บ๊ายบายเล่นไม่เป็นจริงๆกลับไปเล่นโปเกมอนเถอะ <laughs> โอเค ทุกคน4 ทุ่มแล้ว ได้ยินเสียงเต้นหัวของหัวใจน่ากลัวจริงๆ